แม้ล่วงรับไปแล้วนะคะแต่ว่าเปิงลี่จินราชินีเพลงจีนผู้โด่งดังในระดับสากลยังคงเป็นที่รักของผู้คนค่ะครบรอบวันเกิดครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีที่60ของเธอนะคะจะมีการจัดนิทรรศการให้แฟนเพลงได้ร่วมระลึกถึงยอดนักร้องหญิงผู้นี้อีกครั้งที่ไต้หวันบ้านเกิดค่ะปติดตามในข่าวบันเทิงในคืนนี้ค่ะ เียนมี่มี่หรือหวานปานน้ำพึ่งเพลงรักภาษาจีนกลางที่ตราตรึงอยู่ในใจแฟนเพลงเมื่อระลึกถึงเติ้งลี่จวินเจ้าของเสียงหวานบนเศร้านักร้องสาวชาวไต้หวัน แม้จากไปกว่า17ปีแต่ด้วยเทคโนโลยีโฮโลแกรม3มิติทำให้แฟนเพลงได้ย้อนรำลึกลีลาการแสดงสดอันน่าประทับใจสมัยเธอยังมีชีวิตอยู่ในนิทรรศการเลเจน d t เท e รซาเติที่จัดเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ60ปีของนักร้องสาวผู้ยิ่งใหญ่เมื่อวันที่29มกราคมที่ผ่านมา เิงลี่จินเป็นนักร้องภาษาจีนกลางคนแรกที่ประสบความสำเร็จในระดับสากลด้วยน้ำเสียงหวานใสรวมถึงความสามารถในการถ่ายทอดบทเพลงภาษาต่างประเทศอย่างภาษาอังกฤษอิโนโดนีเซียและเวียดนามเพลงของเธอประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นทำให้เป็นนักร้องคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลออ l เ a p a n Record a อร์ d ถึง4ปีติดต่อกัน เติงลีจจินเสียชีวิตจากโรคหอบหืดในวัย42ปีระหว่างพักตากอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ในปี2538พิธีศพของเธอจัดขึ้นแบบรัฐพิธีโดยมีอดีตประธานาธิบดีหลีเตงฮุยและประชาชนนับพันมาร่วมงานด้วยความอาลัยนิทรศการเลเจนด์เทเรซาเติงจัดแสดงผลงานย้อนรอยชีวิตตั้งแต่ครั้งเป็นเด็กสาวจนก้าวสู่การเป็นราชินีเพลงจีนของเติ้งลี่จิน นอกจากเปิดโอกาสในการร่วมรำลึกถึงนักร้องในตำนานที่ไม่ได้เป็นเพียงซูเปอร์สตาร์ในสายตาแฟนเพลงหากความสามารถและอัธยาศัยที่ดีของเธอยังทำให้เธอเป็นที่รักจนถือได้ว่าเป็นสมบัติของชาวจีนทั่วโลก แฟชั่นแต่ละปีมีเสื้อผ้าราว75ล้านตันถูกผลิตขึ้นทั่วโลก mm hmm. เพื่อตอบสนองความงามมากกว่าความจำเป็นด้านคุณ mm ่ม hmm. เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นทา่ามกลางทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด mm hmm. กลุ่มนักวิจัยสวีเดน mm hmm. จึงริงเริ่มแนวคิดพัฒนาเทคนโนโลยีรีไซเคิลเสื้อผ้าเก่าให้ใช้ได้ใหม่ ผ่านการแยกเซลลูโลสของเนื้อผ้าด้วยสารเคมีและนำกลับมาทอเป็นผ้าใหม่อีกครั้งโดยสามารถใช้ได้กับผ้าฝ้ายผ้าขนสัตว์และใยสังเคราะห์จนหลายแบรนด์ดังในวงการแฟชั่นสนใจและให้การสนับสนุนโดยให้เหตุผลว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่วัตถุดิบเช่นผ้าฝ้ายจะขาดตลาดการรีไซเคิลจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับธุรกิจสิ่งทอ เกือบครึ่งของเสื้อผ้าที่ใช้อยู่ทั่วโลกทำจากผ้าฝ้ายโดยสถิติตั้งแต่ปี2,493ถึง2,552พบว่ามีความต้องการฝ้ายมากขึ้นถึง3เท่าขณะที่พื้นที่การปลูกฝ้ายมีน้อยลงเพราะต้องใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร